นี่เป็นอ่างปลาหางนกยูงสายพันธุ์หูช้างโมเสกนะคะ เพิ่งจะเอามาปล่อยให้ผสมพันธุ์กันได้ ประมาณสัปดาห์เดียวนะ ก็สังเกตเห็นเริ่มออกลูกออกเต้ามาแล้วนะคะปลาตัวเล็กๆเนี่ยไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าในกล้องเนี่ย เออออกลูกเร็วดีเหมือนกัน ซึ่ง เราก็กำลังต้องการประชากรปลาหางนกยูงเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะ จะเอาไปปล่อยใน อ่างเลี้ยงหอย โครงการเลี้ยงหอยขม หอยเชอรี่สีทองเรา ระหว่างเตรียมการที่จะเพาะพันธุ์หอยเนี่ยเราก็ มาขุนปลาหางนกยูงให้เขาโตเร็วๆก่อน อันนี้เป็นสายพันธุ์หูช้างโมเสก ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นสีส้มอ่อนๆเนี่ย ตัวเมียสองตัวตัวผู้หนึ่งตัว เห็นตัวเมียเหมือนมีท้องป่องๆอยู่นะ อาจจะเริ่มตั้งครรภ์อีก อ่าระหว่างนี้อาหารของเขา เราก็จะเอาผำ มาลอยไว้สาหร่ายกรีนคาเวีย หรือว่าเนี่ย เล็กๆสาหร่ายเล็กๆเนี่ย เป็นอาหารสำหรับลูกปลานะคะ ซึ่งเขาเล็กเนาะเขายังกินอาหาร เม็ดสำเร็จรูปใหญ่ๆไม่ได้ เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ท้องมองป่องอะตัวตัวเมียสีส้มๆน่าจะเริ่มท้องอีกแล้ว แล้วก็เราจะเสริมด้วยอาหารเม็ดสำเร็จรูปนะคะ ให้วันละครั้งแต่ให้ไม่เยอะนะ ก็ จะเลี้ยงแบบเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะให้เขาหาอยู่หากินเองด้วยนะ ถ้าเราไม่อยู่ไปนั่นไปนี่ วันสองวันนี้เขาก็สามารถที่จะหากินสาหร่าย พืชน้ำพวกนี้ได้นะ นี่ให้แค่นี้อันนี้อุ้นก็เยอะเกินไปละเดี๋ยวต้องแบ่งไปให้อ่างอื่นเพราะมีแค่สามตัวก็เฉลี่ย ตัวละห้าหกเม็ดก็น่าจะพอแล้วเขาก็จะมีแหนแดง มีจอก จอกแหนดอกกุหลาบมี ผำมีอะไรเป็นอาหารหลักเขาอยู่แล้วนะคะ นี่ให้แค่เสริมๆให้โตไวๆออกลูกเยอะๆไปไหนละตัวเล็กตัวลูก ออกไม่เยอะนะ ไม่เยอะเท่าไอ้เขียวมรกตน่าจะมองเห็นได้เยอะกว่า แต่ก็จะมี สิ่งที่เราไม่ต้องการอยู่นะคะในนี้ เป็นลูกอ่อนคางคกนี่ไงเริ่มเติบโตมีแข้งมีขาละเดี๋ยวนี้ก็หลายตัวอยู่เพราะตักออกไปบ้างแล้ว แต่พอเขาโตหน่อยเขามีขามีอะไรเริ่มเป็นโตเต็มวัยเขาก็จะกระโดดหนีเองอยู่นะแต่ว่าเราก็กลัวว่าเขาจะ ไปหลงกิน ลูกปลาน้อยๆของเรา ถ้าเจอก็จะตักออก นี่ถ้ามีเศษใบไม้ที่มันเน่าร่วงหล่นนี่ก็ ต้องเก็บออกด้วยนะคะ น้ำจะได้ไม่เน่าเสียง่ายนะ น้ำนี้เราก็กะว่าจะไม่ได้เปลี่ยนด้วยอะไร เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นก็จะได้น้ำฝนนะเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายก็ตกหนักมาก ก็จะเป็นระบบน้ำล้นโดยธรรมชาตินะคะ ฝนตกลงมาก็จะชะน้ำเก่าออกเนาะ เออ ก็เลยไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำ ถ้าเลี้ยงกลางแจ้งอะนะ นี่ตัวเล็กๆนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ว่ายแหวกว่าย ประเมินด้วยสายตาก็เป็นสิบอยู่นะ อ่ะโอเค แล้วเราก็ไปทำเหมือนกันนี่อีกสองอ่างที่เหลือนะคะ ตอนนี้เพาะไว้สามอ่าง มีหางนกยูงสายพันธุ์ เขียวมรกต หรือกรีนพาสเทลนะ อันนี้เป็น หูช้างโมเสก แล้วก็มี สายพันธุ์แฟนซีสีส้มธรรมดานะ บางทีก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะ <laughs> เยอะเหลือเกิน สายพันธุ์หางนกยูง มันก็จะบลีดสายพันธุ์ใหม่ๆออกมาเนาะ มันก็จะแตกแยกย่อยไป อ่ะ ก็เลี้ยงแค่สามสายพันธุ์นี้ให้รอดก่อน แล้วก็ค่อนข้างจะเลี้ยงง่าย ค่อนข้างจะทนอยู่นะคะ ไม่ได้น็อกน้ำไม่ได้อะไรนะ เอ่อ นี่ก็เป็นน้ำ ประปาผสมน้ำฝนนะ น้ำประปานี่ก็ ขัง ระเหยคลอรีนไว้สักวันสองวัน แล้วก็เอาน้ำ แล้วก็มีน้ำฝนมาผสม มันก็รู้สึกว่าเขาแฮปปี้ดีอยู่นะ แหวกว่ายร่าเริง นี่เห็นไหมเห็นไหม ปลาตัวนี้น้อยเนี่ย